กล้วยไม้ป่าอยากได้เหรอ
แค่บอกว่าสวยเฉยๆเก็บไว้กับธรรมชาติแบบนี้ดีแล้ว
ถูกต้องแล้วแหละ ถึงคุณอยากได้ผมก็ไม่ลงไปเก็บให้หรอก จะค่ำแล้วไปเถอะ
แล้วใครบอกนายว่าให้ลงไปเก็บให้ฮะ ควรประสาทจริงเลย รอฉันด้วยสิ
เร็วๆดิคุณ
โอ๊ย จะรีบเดินไปไหนเนี่ย ลงเดี๋ยว นี่มันไข่เต่านี่
ใช่ แต่ไม่ขาย
อ๋อเดี๋ยวจะไปไหน
ฉันจะไปแจ้งความ
โหนี่ยังไม่เลิกอีกเหรอเขาเก็บไปแค่นั้นนะเขาคงเก็บไปกินก็ได้มั้ง
จะเก็บมากเก็บน้อยมันก็ไม่ควรเก็บอยู่ดีปล่อยฉันจะไปแจ้งความ
โอ้นี่คุณสงสารชาวบ้านเขาให้เขาทำมาหากินบ้าง
มันก็จริงของนายอ่ะ งั้นเราควรจะต้องเอาเรื่องกับคนซื้อถูกไหมงั้นเดี๋ยวฉันจะตามไปดูซิว่าสุดท้ายแล้วใครเป็นต้นตอของเรื่องนี้
โอ้โหนี่คุณ อย่าดีกว่าเชื่อผมเถอะ
เออเชื่อก็ได้ปล่อยก่อนเจ็บ
เอาเฮ้ยคุณ โหไม่หาเรื่องสักวันได้ไหมเนี่ยอยู่นิ่งๆเป็นไหมคุณ
เพลิน ฉันเห็นคนเก็บไข่เต่าเข้าไปในร้านนี้แหละ
เห็นก็ดีแล้วงั้นกลับเถอะหิวข้าวปะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาถึงขนาดนี้แล้วจะกลับได้ยังไงเราเข้าไปดูก่อน
เฮ้ยคุณนี่มันร้านอาหาร
ร้านอาหารละตัวดีเลยยังไงฉันก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
คุณ
โทษนะคะ เจ้าของร้านอยู่ไหนคะ
อยู่นี่ค่ะ จะรับอะไรดีคะ ที่เนี่ยอาหารทะเลอะสดๆทั้งนั้นเลยนะคะ ยิ่งไข่เต่าอ่ะยิ่งสดใหญ่เลยค่ะ
คุณรู้หรือเปล่าว่าขายไข่เต่ามันผิดกฎหมาย กว่าที่เต่ามันจะออกไข่แล้วก็ฟักมาเป็นตัวได้มันใช้เวลานานขนาดไหนคุณรู้บ้างไหม
ก็ลูกค้าเขาสั่งนี่คะ ฉันน่ะก็ต้องขายยาก
ลูกค้าก็ตัวดีเหมือนกัน ใจร้ายไม่มีเมตตาซะเลย
นี่คุณพอเหอะ
หัวหน้า
เอา
พรนี่นายเห็นเหมือนฉันใช่ไหม พรไม่จริงใช่ไหมหัวหน้าไม่ได้เป็นคนแบบนั้นใช่ไหมเฮ้ยว่าไงโอ๊ยอะไรเนี่ย
อ้าวก็รู้สึกตัวดีนี่เนี่ยหัวหน้าตัวจริงเสียงจริงเลย
<coughs> คุณเกวริน เรื่องนี้ผมอธิบายได้ คือมันหมายความว่า
มันหมายความว่าหัวหน้ากำลังกินไข่เต่าอยู่อย่างอร่อยอร่อย หัวหน้าคะหัวหน้าทำแบบนี้ได้ยังไงหัวหน้าเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานหัวหน้ามีหน้าที่ดูแลสัตว์น้ำสัตว์ทะเลแล้วหัวหน้าทำแบบนี้ได้ยังไงคะ
ก็ไข่เต่ามันอร่อยนี่คุณ ไม่ใช่ ผมไม่ได้สั่งนะไข่เต่าเนี่ย ไม่ได้สั่งเลยผมสั่งยำกุนเชียงกับแกงจืดเพื่อจะกินข้าว อันนี้เจ้าของร้าน เขาเอามาให้ ถือได้ว่ามันเป็นประเพณี ลองเขามาให้แล้วผมไม่กินนะมีเรื่อง อาจจะเข้าใจผิดกันไม่มองหน้ากันไม่พูดจากันเลยตลอด เรื่องจริง อ้าวถ้าคุณไม่เชื่อ ถามไอ้เพลิน
ไม่จริงอะค่ะฉันไม่เห็นเคยได้ยินเรื่องนี้เลยอะ
ถามมันเลยไอ้เพลินพูดความจริงไป
จริง คือ เวลาแขกเรือเขามาเยี่ยมเนี่ยเจ้าของบ้านเขาจะทำอาหารให้กินแล้วถ้าแขกคนนั้นเขาไม่กินน่ะเจ้าของบ้านเสียหน้าหัวหน้าก็เลยต้องกินไง
ใช่ ถูก อ้าว คุณจุรินทร์ นี่วันหลังคุณให้เพลินเนี่ยพาไปตามหมู่บ้านก็ได้ ทุกหมู่บ้านเป็นอย่างนี้เท่านั้น เดี๋ยวจะหาผมโกหก
ค่ะค่ะค่ะคราวนี้เกดเชื่อหัวหน้าก็ได้ค่ะ ถือว่าหัวหน้าทำผิดโดยสุจริตก็แล้วกันค่ะ
ผมว่าผิดเต็มๆมากกว่ามั้ง
ไอ้เพลิน ที่ได้ทีขี่แพะไล่เหรอ
โอ้ยเขาไม่ขี่แล้วแพะเขาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วขี่แพะไม่ทันกินหรอก
ฮะ เอาสักเปรี้ยงไหม
อืม
ในขวด
อืม
มีอยากจะเชื่อเลยอะ
อ้าว
กินเข้าไปได้ยังไงอะใจร้ายอะ
โอ้ <laughs> ตามลาไปถึงไหนวะยีนี่ อร่อยอร่อยไม่ชอบ
พลอย พลอยหิวน้ำขอน้ำกินหน่อย พลอย ได้ยินไหมเนี่ย
เอะอะโวกเวกโวยวายอะไรล่ะลูกเอ้ยฮะ แล้วมีอะไรอารมณ์ดีเชียร์
มีเรื่องเล่า3 วันฟังก็ไม่จบ แป๊บหนึ่ง หิวน้ำพลอยได้ยินไหมเนี่ยเอ๊ะให้เรียกอะไรเลยบ่อยๆพลอย ช้าจริง
น้ำ
เป็นไรเนี่ยหน้าคว่ำเลย
กินเสร็จยังฉันจะได้เอาไปเก็บ
เฮ้ยโอ้โหนี่เป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย
น้องคงยังโกรธเรื่องวันนั้นอยู่นะลูก
ผมเตือนด้วยความหวังดีแค่ไม่อยากให้มันต้องเสียใจแค่นั้นนะแม่
ก็เวลาเพลินจะเตือนใครอ่ะก็เลือกใช้คำพูดหน่อยสิลูก แต่ช่างเถอะเดี๋ยวน้องก็คิดได้เองน่ะ อ่ะไหนมีเรื่องอะไรจะบอกแม่ ฮะ จริงเหรอ
จริงทั้งนั้นเลยแม่
ตายแล้วหัวหน้าทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยไปเดี๋ยวก็ไขมันอุดตันในเส้นเลือดพอดีไม่ได้ละเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะต้องรีบชงชาให้หัวหน้ากินล้างไขมันแล้ว หัวหน้านี่ทำไมนะแย่จริงเลย
เดี๋ยวแม่นี่แม่เข้าข้างใครกันแน่เนี่ยหัวหน้าเขาทำผิดแอบกินไข่เต่ากลับไปดูแลสุขภาพเป็นห่วงเขาอีกยังไงเนี่ย
ก็ ไม่มีอะไรนี่
สงสัยมีความรัก
ไม่มีอะไรนะ
พ่อชาญ ไม่ต้องระเบียบขนาดนั้นก็ได้ อาไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาสักหน่อย
ขอโทษครับผมเคยชินซะแล้ว
ที่อาอยากคุยกับพ่อชาญน่ะก็เรื่องคุณเก๋
ผมต้องขอประทานโทษแทนคุณอาผู้ชายด้วยนะครับ เป็นความผิดของผมเองครับ
ได้ข่าวว่าพ่อชาญจะย้ายกลับไปอยู่พังงาเหรอจ๊ะ
คุณอาทราบเหรอครับ จริงสิ ผมลืมไปว่าคุณแม่คงเล่าให้คุณอาฟังแล้ว
อาว่าคงถึงเวลาแล้วล่ะที่จะต้องคุยเรื่องพ่อชาญกับคุณเก๋ เธอสองคนน่ะเหมาะสมกันมากนะ
ถ้าคุณอาเห็นอย่างนั้น ผมก็เห็นด้วยกับคุณอาครับ
จริงเหรอจ๊ะพ่อชาญ ที่จริงอ่ะอาก็ไม่ได้อยากบังคับให้เธอต้องตกลงปรงใจกับคุณเก๋หรอกนะ ปลูกเรือนมันก็ต้องตามใจผู้อยู่ ว่าแต่พ่อชาญเถอะ ถึงเวลาที่อยากปลูกเรือนหรือยังจ๊ะ
พี่เพลินไปแล้วเหรอแม่ เสียงเงียบแล้ว
เห็นบ่นเบื่อเบื่อนะลูกคงออกไปเดินเล่น
ไปซะได้ก็ดีเอาแต่บ่นเอาแต่ว่าน่าเบื่อ
พี่เขาหวังดีกับลูกนะ เรามีกัน3 คนแค่นี้
ก็พี่เพลินชอบทำตัวเหมือนพ่อคอยสั่งนู่นสั่งนี่ไม่ยอมฟังเหตุผล นี่ถ้าพ่อยังอยู่นะครอบครัวเราคงไม่เป็นแบบนี้หรอก
โธ่พลอย พี่เพลินเขารักพลอยนะ
ถ้าฉันเจอหมาป่านะฉันจะจับมันเลี้ยงไว้กัดปากนาย เมื่อก่อน